สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋าเน้นให้แค่3คู่เท่านั้นนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะพี่ๆจ๋าของวันที่ 26 นะคะ ผลของวันที่ 26 ผลที่ออก 6 ตัวก็คือนะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ6 2 1 3 5 0 นะคะ อันนี้ก็คือผลที่ออกนะคะในรอบที่แล้วนะคะแอดให้เด่นที่ 5 7 9 เนาะหรือวิ่งลูดนะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 62 นะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 62 ดูแอดลืมกลับหัวให้นะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครนำแอดก็ย้ำเสมอเนาะ6กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะเผื่อใครนำไปเป็นแนวทางตัวที่แอดเน้นกลับหัวก็ได้ 62 นะคะ ส่วนล่าง 13 แอดหลุดไปเนาะเด่นที่ 3 แอดก็ไม่มีนะคะ ส่วนบน 350 นะคะพี่ๆจ๋าแอดให้วิ่งรูดที่ 5ใน 3 ตัวนี้ตัวที่ให้เด่นสุดก็คือ 5 วิ่งรูดที่ 5 นะคะพลาดไปให้ 52 กับ 51 มา 50 นะคะพี่ๆจ๋ามาเฉพาะวิ่งรูดนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะแนวทางทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ แต่ว่าในอีกสูตรหนึ่งที่เป็นตารางของเราเข้าเนาะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ บางทีแอดอาจจะคัดพลาดมาแบบนี้ก็ได้เนาะดวงใครดวงมันนะคะพี่ๆจ๋า มาตามต่อกันสำหรับตัวเด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะเด่นวิ่งรูด 3 ตัวนี้ที่แอดให้ไปใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ เด่นสุดก็คือ1 8 7เด่นสุดก็คือ1นะคะถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดถ้าไม่ชอบ1ก็นำ8กับ7นะคะ สำหรับ1มาดูกัน สำหรับ1แอดมี14นะคะ17ส่วน8นะคะ ส่วนเด่นที่8แอดมี81แล้วก็84นะคะพี่ๆจ๋าส่วนเด่นที่7นะคะ เด่นที่7แอดมี74นะคะ78นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้างนะคะ เด่นที่1แอดเน้นไปที่17นะคะ 84 74นะคะพี่ๆจ๋ามีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ